สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทักทายทุกท่านยามเช้านะคะ วันนี้ทิวลิปและรายการหนูช่วยได้นำสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพมาฝากทุกคนนะคะ เพราะนี่คือรายการของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจไว้อิสระค่ะ ตอนนี้ทิวลิปก็อยู่กับคุณหมอเป็นแพทย์แผนไทยคนรุ่นใหม่นะคะ อีกเช่นเคยค่ะ คุณหมออุ้ยอ้ายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคุณหมออุ้ยอ้าย <laughs> วันนี้ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิม วันนี้ไม่น่าตื่นเต้นแล้วเพราะว่าเราคุยกันมาหลายเรื่องมากๆแล้ว มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เราพูดกันถึงเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อนะ แล้วก่อนเข้าก่อนถ่ายวันเนี้ย
ค่ะ
ทิวก็พูดถึงเรื่องของอาการพูดมาก คุณหมอบอกว่าพูดเยอะๆเนี่ยท้องอืดได้นะ
<laughs>
ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะลมเข้าท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลมเข้าท้องเข้าไปเยอะๆก็ว่าอยู่ทำไมมันแบบแล้วเกี่ยวกับอาการหาวไหม
ใช่
เกี่ยวไหมอันนี้น่าจะง่วง
หาว อันนี้น่าจะง่วงค่ะแนะนำให้ไปพักผ่อนนะคะ
หมอแนะนำให้ไปนอน
<laughs> ใช
แล้วคุณหมอบอกว่าพูดเยอะๆทำให้ท้องอืดแต่คุณหมอพูดกับทิวลิปมาเยอะมากแล้วแต่คุณหมอท้องไม่อืดเพราะ
่ กินยาหอมค่ะ
คุณหมอกินยาหอมนะคะคุณหมอยังมีการแนะนำเรื่องของสมุนไพรแก้ท้องอืดท้องเฟ้อยาหอมก็ช่วยมีสรรพคุณในการช่วยเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่จริงๆก็ทานค่ะแล้วก็จริงๆเป็นคนที่ร้อนในบ่อยค่ะจะทานใช่ค่ะแล้วก็แบบเลือดลมไหลเวียนไม่ค่อยดีมีบ้างค่ะที่ท้องอืดก็จะทานเป็นยาหอมเป็นแล้วก็ยาเขียวหอมค่ะช่วยเรื่อง
ร้อนในบ่อย ยาเขียวหอมด้วย
ใช่ช่วยเรื่องร้อนในแล้วก็ ยาหอมเนี่ยทานเป็นส่วนตัวทานเป็นหอมเทพจิตค่ะตัวนี้ก็จะช่วยเลือดลมไหลเวียนดีแก้วิงเวียนศีรษะแล้วก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีค่ะ
จริงๆยาหอมเนี่ยเขามีหลายสูตรหลายแบบเนาะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้พูดจริงๆนี่น่าจะยาว เอาไว้เดี๋ยวมีสักวันหนึ่งเดี๋ยวทิวลิปมานั่งคุยกับคุณหมอให้ฟังเลยดีกว่าว่าจริงๆยาหอมนี่มันมีกี่ประเภทกี่สูตรกี่แบบกันแน่เนาะคุณหมอเนาะ
ได้ค่ะ
อย่างเช้าๆวันนี้นะคะทุกๆครั้งถ้าเกิดว่าพี่นกมานั่งด้วยพี่นกก็จะชวนนะคะว่าตื่นเช้ามาลุกยังไง
ดูยังไง
ตะแคง
ทานยาประจำตัวหรือยัง
ทานยาประจำตัวหรือยังคะอย่าลืมทานยาประจำตัวนะคะทานไว้ก่อนเลยเวลาลุกจากเตียงอย่าเด้งขึ้นมาเลยต้องลุกยังไงคะคุณหมอ
ใช่ต้องค่อยๆพลิกตะแคงนะคะแล้วก็
ค่อยๆพลิกตะแคง
ค่อยๆลุกขึ้นมายืดเหยียดกล้ามเนื้อเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ
ใช่เพื่อสุขภาพที่ดีเช้าวันนี้ที่สดใสนะคะสำหรับสาระความรู้ดีๆในวันนี้ที่ทิวลิปอยากจะนำมาปรึกษาคุณหมอนี่ก็เป็นโรคยอดฮิตอีกแล้วนะคะสำหรับเบาหวาน คนเป็นเบาหวานเนี่ยกินอะไรได้บ้างแต่จริงๆมาทำความรู้จักโรคนี้กันอีกสักรอบหนึ่งดีกว่าเนาะ
อืม อืม ดีเลยค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วไม่ใช่เบาหวานทุกคนจะทานแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วอาการจะดีขึ้นนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าเป็นเบาหวานแบบไหนเบาหวาน type ไหนหรือเบาหวานอย่างเช่นนะคะเบาหวานชนิดแรกเนี่ยก็เป็น เซลล์เกิดจากการที่เซลล์ตับถูกทำลายทำให้ผลิตอินซูลินไม่ได้ก็จะมีผลต่อน้ำตาลในเลือดนะคะหรือว่าเบาหวานชนิดที่2ที่พบได้เยอะที่สุดที่ทุกคน หลายๆคนเป็นกันนะคะก็จะ เกิดจากการที่ เกิดจากภาวะดื้ออินซูลินค่ะทำให้แบบ กิน เหมือนคนปกติลดน้ำตาลแล้วแต่น้ำตาลก็ยังสูงอยู่ดีอันนี้อาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ได้ด้วยนะคะหรือว่าเบาหวานในคนที่ เบาหวานขณะตั้งครรภ์ก็เกิดได้เช่นกันหรือว่าความผิดปกติอื่นๆที่สามารถ ทำให้เกิดโรคเบาหวานได้จริงๆแล้วมีหลายปัจจัยเช่นกันค่ะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นเบาหวานประเภทไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเป็นเบาหวานประเภทที่2ก็คือภาวะดื้ออินซูลินค่ะ
ภาวะดื้ออินซูลินนี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะหมอคืออะไรก่อนดื้ออินซูลิน
ใช่ ดื้ออินซูลินก็คือปกติอะค่ะตับอ่อนนะคะก็จะผลิตอินซูลินออกมานะคะแล้วก็ช่วยให้ลดน้ำตาลในเลือดได้ค่ะแต่ภาวะที่ดื้ออินซูลินเนี่ยก็คือ ไม่ตอบสนองต่ออินซูลินละ น้ำตาลในเลือดก็จะเท่าเดิมหรือลดลงไม่เยอะใช่
เพราะอะไรคะปัจจัยที่ทำให้ดื้ออินซูลินนะคะ
อืมปัจจัยหลายๆอย่างนะคะของโรคเบาหวานอาจจะเป็นตัวของกรรมพันธุ์ก็ได้ค่ะหรือว่าพฤติกรรมของเราเองที่ชอบทานของ ที่มีแป้งเยอะหรือว่าน้ำตาลเยอะอย่างเงี้ยส่วนเนี้ยก็มีผลเหมือนกันค่ะใช่
จริงๆทิวลิปอะมีคนใกล้ตัวเป็นญาติเนี่ยแหละก็คือมีเป็นโรคเบาหวานนะคะรวมถึงใกล้ๆตัวนะตรงนี้นะคะในสตูดิโอนี้ <laughs> ก็ยังมีเขามีอาการเขาเรียกว่าเป็นโรคเนาะเป็นเบาหวานทีนี้เนี่ยเขาก็ชอบทานกล้วยทอด
ใช่
ชอบทานข้าวขาวชอบอยากทานอะไรอร่อยอร่อยนะคะ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยพอเราทานเข้าไปน้ำตาลขึ้นควรจะหลีกเลี่ยงเลยไหมจริงๆควรจะหลีกเลี่ยงเลยไหมหรือว่าจริงๆกินได้แหละแต่กินน้อยๆหรือมีวิธีการกินยังไงไหมคะ
อืม ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเบาหวานเนี่ยก็เป็นโรคชนิดหนึ่งดังนั้นการที่เราเป็นโรคนั้นนะเราก็ จะปฏิบัติตัวเหมือนเดิมไม่ได้เนาะถ้า ลดได้ก็จะดีค่ะเพราะว่าถ้าเกิดควบคุมน้ำตาลไม่ได้ก็จะมีภาวะเสี่ยงหลายๆอย่างตามมาได้เช่นกันนะคะ
ภาวะเสี่ยงหลายๆอย่างคือหมายถึงว่าเวลากินคือเราต้องควบคุม
อืม ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดภาวะน้ำตาลเกินอาจจะมีผล กับร่างกายส่วนอื่นได้แบบว่าภาวะช็อกหรือว่าภาวะไตวายจากการที่เป็นโรคเบาหวานก็มีค่ะใช่
อืมอุ๊ยก็เรียกได้ว่าถ้าไม่ควบคุมการกินนี่ก็ น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าฟังคุณหมออธิบายดีๆเนี่ยไม่ต้องตกอกตกใจหรือวิตกกังวลกับการป่วยของตัวเองขนาดนั้นเนาะเพราะทุกอย่างคือดูแลควบคุมได้เนาะคุณหมอเนาะแต่เมื่อสักครู่นี้ช่วงแรกคุณหมอพูดถึงเรื่องของการที่เราไม่ควบคุมด้านพฤติกรรมการกินของเราเบาหวานพุ่งสูงขึ้นมากๆจะก่อให้เกิดอะไรบ้างคะ
อืม เกิดภาวะเสี่ยงได้หลายอย่างค่ะอย่างเช่นไตวายเส้นประสาทเสื่อมแบบนี้ได้เลยค่ะจนถึงขั้นแบบช็อกเสียชีวิตก็มีใช่แต่เรา
อืม
ก็คงจะไม่อยากให้มันถึงขั้นนั้นนะคะดังนั้นเรามา ดูเรื่องอาหารดีกว่าหรือว่าการลดน้ำตาลหรือว่าลดแป้งเองว่าเราควรจะทานอะไรนะที่ทำให้แบบน้ำตาลไม่สูงไปมากกว่านี้หรือว่าควบคุมไม่ให้มันเยอะจนเกินไป
อืม คุณหมอกำลังจะบอกว่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลไปนะคะว่าเอ๊ะเรานี่จะถึงขั้นไตวายนู่นนี่นั่นไหมมันมีวิธีการดูแลตัวเองการเลือกรับประทานนั่นนี่
ใช่ ใช่
นะคะจริงๆทิวลิปเชื่อว่าหลายๆท่านที่เป็นเบาหวานเนี่ยรู้วิธีการดูแลตัวเองอยู่แล้วแหละแต่บางครั้งก็อาจจะทำได้ไม่ครบนะคะวันนี้เราก็มาคุยกันเพื่อความสบายใจมากขึ้นดีกว่าในเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นเนาะยังไงบ้างนะคะคุณหมอ
อืม อืมเรื่องของ สำหรับเบาหวานนะคะที่อยากจะให้ควบคุมเลยก็คือพวกอาหารพวกแป้งหรือว่าพวกน้ำตาลนะคะอย่างเช่นข้าวอย่างเงี้ยค่ะเลือกที่จะกินข้าวที่เป็นข้าวกล้องแทนก็จะช่วยให้
อืม
ลดระดับน้ำตาลลงจากข้าวปกติได้หรือว่าข้าวเหนียวอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะหลีกเลี่ยงเพราะว่ามีแป้งเยอะก็ทำให้น้ำตาลขึ้นสูงได้เช่นกันค่ะหรือว่าของมันของทอดหรือว่าจะเป็นพวก ของหวานต่างๆ บางคนอะค่ะก็คิดว่าเออกินของหวานเนี่ยอย่างนั้นไม่กินน้ำตาลดีกว่างั้นไปกินผลไม้ดีกว่าไหม
อืม อืม
ใช่บางคนเออไปกินทุเรียนบ้างหรือว่า
ทุเรียนได้ไหม
ไม่ได้นะคะจริงๆแล้วไม่ควรค่ะ
<laughs> ไม่ควรเลยอย่างพี่แหม่มชอบกินกล้วยทอด
ใช่จริง <laughs>
<laughs> ใช่ กินทุเรียนด้วยเมื่อกี้ทิวแซวพี่แหม่มไปว่าพี่แหม่มชอบกินกล้วยทอดเนาะพี่แหม่มบอกว่าใช่กล้วยทอดทุเรียนก็กินกินหมดเลยทุกอย่างของอร่อยของแซ่บเนาะ
ใช่ อืม
ทีนี้พี่แหม่มก็เลยถามว่าอะถ้าอยากจะเป็นอาหารเรื่องของรักสุขภาพล่ะอย่างข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอาหารรักสุขภาพนะเป็นธัญพืชที่มีประโยชน์นะ
อืม
กินได้หรือเปล่าพี่แหม่มตะโกนถามข้ามกล้องมาเมื่อกี้อืม
อา งั้นก็ต้องถามก่อนว่าข้าวโอ๊ตที่ทานนะคะเป็นข้าวโอ๊ตที่ผสมอย่างอื่นไหม หรือว่าแบบเขาผสมน้ำตาลหรือเปล่าหรือว่าเพื่อให้มันทานง่ายขึ้นผสมน้ำผสมผลไม้อะไรที่มีน้ำตาลสูงหรือเปล่าก็ควรเลือกดูก่อนนะคะใช่
ค่ะ
ถ้าไม่แน่ใจจริงๆอาจจะสอบถามคุณหมอว่าเนี่ยข้าวโอ๊ตอันนี้ทานได้ไหมคะแบบนี้ค่ะคือแต่ละคนระดับน้ำตาลไม่เท่ากันนะคะถึงจะเป็นเบาหวานเหมือนกันแต่ระดับน้ำตาลของแต่ละคนเกณฑ์ที่ ถึงขั้นอันตรายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันดังนั้นควรจะสอบถามคุณหมอประจำโรคของตัวเองอะค่ะว่าอันนี้ทานได้หรือเปล่าแบบนี้ทานได้ไหมหรือว่าเอาไปให้คุณหมอดูเลยก็ได้ค่ะว่าควรจะทานได้ไหมใช่ค่ะ
พี่แหม่มบอกรู้หมด บอกทิวลิปเมื่อกี้นะรู้หมดทุกอย่างอะ หมอบอกมาหมดแล้ว แต่ว่าของมันอร่อยเนาะเนาะพี่แหม่มเนาะ ของมันแซ่บเนาะ
ของมันแซ่บ
แล้วพี่แหม่มนี่เป็นคนทำอาหารอร่อยมากนะคะ
อืม
ทิวก็จะได้บุญอิ่มท้องไปกับฝีมือของพี่แหม่มอยู่บ่อยๆนะคะ <laughs> แอบแซวแอบแซว อ่ะทีเนี้ยคุณหมอค้างเอาไว้เรื่องของผลไม้ทุเรียนนี่อันตรายแต่แอบกินจึ๋งนึงได้ไหม
อืม อ่า อืม อันนี้โกหกไม่ได้นะคะเพราะว่าไปหาคุณหมอยังไงก็ต้องตรวจค่าเลือดเพื่อดูระดับน้ำตาลในเลือดใช่ไหมคะอันนี้โกหกคุณหมอไม่ได้นะคะยังไงระดับน้ำตาลในเลือดคุณหมอก็จะรู้แล้วไปแอบกินอะไรมาหรือเปล่าคะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <laughs>
เรื่องของผลไม้นะคะจริงๆบางคนเข้าใจผิดว่าแบบเออผลไม้เนี่ยงั้นไม่ทานผลไม้หวานดีกว่าทานผลไม้เปรี้ยวอย่างเช่นมะม่วงอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วค่ะมะม่วงจริงๆก็น้ำตาลเยอะนะคะเพราะว่าในมะม่วงเนี่ยมีแป้งที่เยอะ
ค่ะ อืม อืม จ้ะ ตัวแป้งเลย
ใช่ ใช่ตัวแป้งเลยค่ะ
ไม่ว่าจะสุกจะดิบจะกวนมะม่วงกวน
ใช่ โดยเฉพาะมะม่วงสุกนี่มะม่วงกวนนี่ยิ่งน้ำตาลเยอะเข้าไปใหญ่เลยค่ะดังนั้นเราก็เลือกผลไม้ที่ น้ำตาลน้อยๆอย่างเช่น แอปเปิลหรือว่าสาลี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็จะ
แอปเปิลสาลี่
ใช่
มีอะไรอีกมีอะไรอีกดู
ถ้าจะเอาลดน้ำตาลก็เป็นพวกเซอรี่
เซอรี่
เขาเรียกอะไรนะคะขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายโอ้โหคุณหมอมาเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ไหม เนอะ
ทิวมันก็ลูกฝรั่งซะด้วยสิ <laughs> ก็แปลเก่งซะด้วยสิ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่หรือว่าในส่วนของสมุนไพรเองนะคะก็จะมีส่วนของตำลึงมะระขี้นกมาอีกแล้วช่วยลดความดัน
มะระขี้นกนี่คืออยู่ในทุกอย่างเลยเนาะในการช่วยรัก่ษาโรคเนาะแต่ขมปีเลย
ใช ค่ะ ใช่ขมปี๋เลยทานยากแต่ว่าช่วยได้หลายอย่างนอนหลับก็ได้หรือว่าช่วยเรื่องลดความร้อนในร่างกายก็ได้ลดน้ำตาลในเลือดก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นในหมวดของตำลึงอันนี้ก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เหมือนกัน
ตำลึงมะระขี้นกเอามาปรุงอาหารได้แบบต้มจืด
ใช
ตำลึงหรือว่าเอามะระขี้นกไปลวกกินกับน้ำพริกอย่างนี้
่ ใช่ค่ะ
หรือจริงๆของพวกนี้เขามีเป็นแคปซูลไหมคะอย่างมะระขี้นกหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะถ้าจะทานให้หน่อยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของมะระขี้นกแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าระดับน้ำตาลของเราด้วยว่าเบาหวานเราอยู่ในระดับน้ำตาลไหน
อืม
บางทีถึงขั้นที่ต้องปรึกษาคุณหมอค่ะเฉพาะตัว
จะปลอดภัยที่สุดเนาะ
ว่ารับประทานแคปซูลมะระขี้นกตัวนี้ได้ไหม ใช่ค่ะต้องเป็นเคส by เคสไปค่ะไม่ใช่ว่าทุกคนทานได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอย่างที่คุณหมอพูดถึงเรื่องของผลไม้
อืม
อ่ะคือจริงๆของกินทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามให้คุณหมอที่ดูแลตัวเราอยู่เนี่ยเป็นคนบอกดีกว่าเขาจะรู้จักตัวเราดีที่สุดเนาะเพราะว่าเขาตรวจร่างกายของเราเองเนาะ
ใช
ถ้าเกิ่ดว่าไปปรึกษาออนไลน์หรือไม่ได้เจอกันซึ่งหน้าเนี่ยอาจจะมีการรักษาที่บิดพลิ้วไปได้นะคะคุณหมอยังบอกรายชื่อผลไม้ไม่หมดเลยนะ
อืมจริงๆก็มีหลากหลายอย่างค่ะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าไม่อยากกินผลไม้เพราะว่าเสี่ยงเพราะว่ายังไงผลไม้ก็ต้องมีน้ำตาลอยู่แล้วใช่ไหม่คะเปลี่ยนไปเป็นการกินผักกินโปรตีนดีกว่าค่ะเช่นผักใบเขียวเนี้ยก็จะดีใช่
ใช อืม อย่างที่คุณหมอพูดสักครู่ว่าเป็นมะระขี้นกแล้วก็ผักใบเขียวอื่นๆคือสามารถรับประทานได้หมดเลยเหรอที่เป็นผักใบเขียว
ใช่ ได้หมดเลยค่ะถ้าไม่มีภาวะอื่นๆร่วมด้วยนะคะ
อื
อืม
มแล้วโปรตีนล่ะคะ
โปรตีนก็ทานได้ค่ะแต่ว่าก็ลดพวกที่เป็นแป้งหรือว่าไขมันนี้ก็จะดีค่ะ
อืมแล้วในเรื่องของจริงๆอาหารการกินหรือการดูแลควบคุมตัวเองต่างๆนานาเนี่ยก็อยากจะย้ำอีกสักรอบว่าให้แพทย์ที่เป็นคนดูแลเราเนี่ยเป็นคน ดูแลจริงๆจะปลอดภัยที่สุดนะคะแต่ในศาสตร์ของแพทย์แผนไทยเนี่ยคุณหมออุ้ยอ้ายก็เคยดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะที่มาบรรเทาใช่ไหมเขาเรียกว่าบรรเทาอาการหรือเปล่าคะคุณหมอ
อื ม ใช่ลดอาการที่เกิดจาก
ลดอาการ
ผลข้างเคียงจากเบาหวานค่ะ
อ่า
อย่างเช่น คนที่เป็นป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ยมีอาการแบบอย่างเช่นหิวบ่อยปัสสาวะบ่อยหรือว่ามีอาการชาปลายมือปลายเท้าหรือมีอาการที่แบบมีแผลหายช้าแผลเรื้อรังอย่างเงี้ยค่ะโดยในศาสตร์การแพทย์แผนไทยเองในการดูแลรักษาอาการชาปลายมือปลายเท้าอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหัตถการมีการนวดมีการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประคบ ร้อนประคบสมุนไพรหรือว่าจะเป็นการนวด แก้อาการชาปลายมือปลายเท้านะคะ คนที่เป็นเบาหวานนะคะก็เส้นประสาทอะไรเงี้ยค่ะการรับรู้ความรู้สึกมันจะน้อยกว่าคนปกติอยู่แล้วดังนั้นเรื่องความร้อนอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเช็คให้ดีเรื่องความร้อนในการประคบสมุนไพรเองนะคะก็ต้องแบบทาท้องแขนหรือว่าให้คนอื่นเช็คให้ก็ได้ว่าแบบ
อืม อืม
มันร้อนเกินไปไหมหรือว่าการที่นวดเนี่ยค่ะก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดี ในกรณีที่มีชาปลายมือปลายเท้านะคะในหัตถการของแพทย์แผนไทยเองก็จะมีการนวดแก้อาการชาปลายมือปลายเท้าหรือว่าการประคบสมุนไพรนะคะหรือว่าการแช่เท้าด้วยสมุนไพรก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นแต่ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเป็นเบาหวานระดับไหนสามารถทำได้หรือเปล่า
อืม ใช
หรือ่ว่ามีแผลบริเวณปลายมือปลายเท้าไหมโดยคนที่เป็นเบาหวานนะคะจะแผลอาจจะหายช้าค่ะก็จะเป็นแผลเรื้อรังดังนั้นการที่จะนวดหรือการจะประคบอะไรนะคะก็จะมีข้อห้ามข้อควรระวังนะคะใช่
อย่างสักครู่นี้คุณหมอพูดถึงเรื่องของอาการที่ มีเกิดขึ้นร่วมกับการเป็นโรคเบาหวานเช่นชาปลายมือปลายเท้าอย่างเงี้ยค่ะทางแพทย์แผนไทยก็จะมีหัตถการในการนวดเนาะหรือการประคบอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ทิวอันนี้ขออนุญาตถามคุณหมอนะคะ
ค่ะ
ที่ทิวเคยไปอ่านมาว่าเอ๊ะคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยห้ามนวดเลยนะถ้าค่าเบาหวานเกินค่าเท่าไหร่เท่าไหร่ไปเนี่ย
อืม
นวดไม่ได้เลยอันตรายมากๆเลยอย่างนี้นี่คือควรจะปฏิบัติยังไงคะ
อืมก็คือเราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าเบาหวานของเราอะรุนแรงระดับไหนอาจจะสอบถามคุณหมอก่อนว่าเออทำหัตถการอย่างนี้ได้ไหมมีอาการชาปลายมือปลายเท้าอย่างนี้ทำหัตถการแช่เท้าหรือว่านวดได้ไหมเพราะว่าเบาหวานบางทีอะค่ะมีอาการบวมได้ด้วยใช่ก็จะไม่เหมาะกับการทำหัตถการใช่ดังนั้นก็จะดูเป็นเคส
อืม
by เคสไปค่ะก็ แนะนำให้สอบถามคุณหมอนะคะว่าทำหัตถการนี้ได้ไหมมีอาการแบบนี้แบบนี้รักษาในศาสตร์การแพทย์แผนไทยแช่เท้านวดหรือประคบแบบนี้ได้ไหมค่ะ
อยากให้คุณหมอพูดสรุปเรื่องของการดูแลตัวเองในเรื่องของคนที่เขาเป็นเบาหวานนะคะทั้งการกินการนอนการใช้ชีวิตเนี่ยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะเบาหวานนะคะก็ดูแลในเรื่องของอาหารการกินเป็นหลักค่ะก็ลดอาหารที่มีแป้งของทอดหรือว่า มีน้ำตาลสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นผลไม้ก็ตามก็งดผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงควรหันมาทานผักแบบนี้มากกว่าค่ะแล้วก็ในเรื่องของแผลเรื้อรังที่หายช้าก็ควรจะสังเกตตัวเองเสมอว่ามีแผลบริเวณไหนไหมและนานแค่ไหนมันถึงจะ นานแค่ไหนแล้วที่มันยังไม่หายมันเป็นมานานแค่ไหนเพราะถ้าเป็นเรื้อรังนานๆก็ควรจะเข้าไปปรึกษาคุณหมอนะคะแล้วก็บางคนที่มีชาปลายมือปลายเท้าอย่างเงี้ยค่ะก็สังเกตตัวเองแล้วก็ปรึกษากับคุณหมอเฉพาะตัวได้เลยว่า ทำหัตถการได้ไหมแช่เท้าด้วยสมุนไพรได้ไหมค่ะ
ค่ะ โอ้ยคุณหมอสรุปได้ดีมากเลยนะคะต้องขอขอบคุณคุณหมออุ้ยอ้ายมากๆจริงๆนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะมีอาการอะไรเจ็บป่วยอะไรก็ตามสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการดูแลตัวเองทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนาะทำตัวเองให้มีความสุขสดใสสดชื่นในทุกๆวันนะคะโลกใบนี้มันจะได้สดใสตื่นเช้ามาดูอะไรที่มันสดใสทำอะไรที่มันสดชื่นนะคะดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าทิวลิปเนี่ยอยากจะให้ทุกๆท่านสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจค่ะและสำหรับใครนะคะที่สนใจในเรื่องของสมุนไพร
ค่ะ
หรืออยากจะให้คุณหมอทำหัตถการให้ไม่ว่าจะเป็นการนวด การประคบหรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถไปพบคุณหมออุ้ยอ้ายได้นะที่ Paradise Park ชั้น 3 ที่นั่นเนี่ยก็จะมีตลาดสมุนไพรพรีเมียมนะคะ ที่รวบรวมสินค้าสมุนไพรที่ได้รับการรับรองนะคะ ว่าเป็นสมุนไพรดีเด่น ได้รับรางวัลจากกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะคะ คุณหมออุ้ยอ้ายเนี่ยพร้อม standby ต้อนรับทุกท่านนะคะ และสำหรับรายการหนูช่วยได้
ค่ะ
อย่างที่ทุกท่านเห็นว่ามีคนโทรเข้ามาในรายการได้นะ เข้ามาเล่าเรื่องอาการของตัวเองเนาะคุยกันสนุกสนานเพื่อความผ่อนคลายเพื่อความ จะลงไม่เครียดในแต่ละวันเนาะหรือว่าอยากจะปรึกษาปัญหาผ่านทาง
ไม่เครียด
Facebook Fanpage ก็ได้เหมือนกันนะคะ ที่ชื่อว่าหนูช่วยได้ หรือจะเป็นไลน์กลุ่มหนูช่วยได้ก็เหมือนกันนะคะ วิธีการเข้าไลน์กลุ่มเนี่ยที่ริบขึ้น QR code เอาไว้ให้นะคะนี่เป็นไลน์กลุ่มหนูช่วยได้ ยกมือถือของท่านนะคะ เข้าไลน์แล้วก็กดสแกน QR code ค่ะ ซึ่งวิธีการเนี่ยง่ายมากๆนะคะ เข้ามาที่ไลน์ก่อน กดไปที่หน้าหลักนะคะ ที่อยู่มุมซ้ายล่างเนาะ จากนั้นให้มองไปที่แถบเครื่องมือด้านบน จะมีสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมที่ให้สแกนตรงนี้เข้ามามันก็จะเป็นเหมือนกล้องนะคะ จากนั้นยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมา สแกน QR code ที่หน้าจอ และกดเข้าไลน์กลุ่มได้เลยค่ะทิวลิปก็รอตอบคำถามทุกคนนะคะ และใครที่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาถามได้ทิวลิปจะนำปัญหาเหล่านั้นไปปรึกษาคุณหมออุ้ยอ้ายหรือว่าปรึกษาพี่นก
ได้
หรือว่าคุณหมอท่านอื่น ๆ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะคะ ตอนนี้หมดเวลาของทิวลิปและคุณหมออุ้ยอ้ายแล้วค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี